ก็ถ้าไม่ใช่เพราะนายรับรองอ่ะฉันก็คงไม่รับหรอก
ครับ
ขอบคุณนะ บุญคุณเนี้ยพี่จะไม่มีวันลืมเลยนะระยะ ผมสัญญานะครับผมจะดูแลคุณ ถ้ามีโอกาส
อ่ะมาเรียามา เป็นไง
โอ้พี่ทองอิน
หืม
ทำไมมันใหญ่โตขนาดนี้อะ แล้วหนูจะทำไหวไหมเนี่ย
อืมไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวพี่จะสอนให้เอง ไม่เป็นไร อ๋อเดี๋ยวผู้จัดการมาแล้ว นั่งก่อนไหม เดี๋ยวตรงนี้
อ่ะนายทองอินมากันแล้วเหรอ
เอ่อนี่เลยา สวัสดีผู้จัดการนี่
สวัสดีค่ะ
นี่เหรอหลานนายที่จะพามาฝากทำงานที่นี่ด้วย
อ๋อ ใช่ครับ เอ่อยังไงผมก็ขอบคุณคุณปลามากเลยนะครับที่รับน้องสาวผมอะเข้ามาทำงานที่นี่ด้วยครับ
ก็ถ้าไม่ใช่เพราะนายรับรองอ่ะฉันก็คงไม่รับหรอก
ครับ
ว่าแต่เราชื่ออะไรล่ะ
เรยาค่ะ
เคยทำงานแบบนี้ไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
นั้น นายอินก็ช่วยสอนงานให้หลานด้วยแล้วกันนะ
ครับผมไม่มีปัญหาครับ
ค่าแรงเนี่ยก็วันละร้อยห้าสิบบาทต่อวัน ทิปรวม แบ่งเท่ากันทุกคนนะ ที่เนี่ยอาหารฟรีนะ หรือจะกินของเหลือของลูกค้าก็ได้ อ่ะนายทองอินไปสอนงานหลานได้ละ
ครับ ครับได้ครับ
อ๋อแล้วก็ ห้ามขาดห้ามลาห้ามสายถ้าสายเนี่ยหักนาทีละสิบบาทนะ
ค่ะ
งั้น
ไปไปกันได้ละ
ครับ เลียไป เออนี่เลยอ่ะจัดโต๊ะเรียบร้อยเลยยัง
กำลังจัดเลยจ้ะ
อ๋อ ยังไงก็รีบๆจัดนะเพราะว่าแขกที่เขาโทรมาจองโต๊ะไว้อ่ะ เขาจะมาแล้ว
ได้
เดี๋ยวยังไง เรียทำคนเดียวไปก่อนนะเดี๋ยวพี่เข้าไปดูอาหารในครัวก่อน
จ้ะพี่
ฝากด้วย
จ้ะจ้ะ
เอานาย ตามมาเร็วๆสิ
อ๋อครับครับครับ
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
เป็นไงบ้าง งานที่ฉันสั่งไว้อะเรียบร้อยดีไหม
กำลังจัดเตรียมเลยค่ะ
นี่พนักงานใหม่เป็นเด็กเสิร์ฟเหมือนกัน ยังไงอะเธอก็ช่วยแนะนำงานให้เขาด้วยนะ ส่วนนายอะ ก็เป็นพนักงานรายวันไปก่อนแล้วกันนะ ฉันขอดูการทำงานก่อนว่าเป็นไงบ้าง ค่าแรงเนี่ยก็วันละร้อยห้าสิบบาท อาหารฟรี หรือจะกินของเหลือของลูกค้าก็ได้นะ ทิปรวมแบ่งกันทุกคน ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจอ่ะก็ถามคนเก่า เข้าใจนะ
เข้าใจครับ
ตั้งใจทำงานกันด้วยล่ะ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะคะ ฉันชื่อเรยาค่ะ
สวัสดีครับผมสายชนครับ
อืมแล้วทำอะไรเป็นบ้างคะ
อ่าไม่เป็นสักอย่างเลยครับ
ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างเลยเหรอ มาสมัครงานได้ไงเนี่ย
เออคือผม
เออไม่ต้องพูดอะไรละ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันดีกว่านะ
ครับ
นี่ อันนี้เขาเรียกว่าจานรองโต๊ะใหญ่ ก่อนที่เราจะจัดโต๊ะทุกครั้งนะคะ ก็จะมีจานรองโต๊ะใหญ่นะคะ ไว้ก่อนให้ครบทุกที่นั่งของบนโต๊ะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ดู แล้วก็จะวางช้อนด้วย ช้อนจะวางข้างขวา ช้อนส้อมจะวางอยู่ซ้ายมือแบบนี้นะคะ พอเข้าใจไหมคะ
อ่า
อ่า
ครับ
แล้วก็จะมีถ้วยแบ่ง ถ้าลูกค้าสั่งอาหารที่เป็นน้ำหรือว่าที่เป็นซุปเป็นแกงอะไรอย่างเงี้ย ก็มาเสิร์ฟพร้อมถ้วยแบ่ง แล้วก็จะมีช้อน ก็จะมีช้อนกลาง นี่เขาเรียกว่าช้อนกลาง เราจะมาเสิร์ฟพร้อมกับถ้วยแบ่ง เข้าใจไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ช้อนครับ
ช้อนอะไร
ช้อนกินข้าวครับ
เขาเรียกว่าช้อนกลางค่ะ
อ๋อนะครับ
ไม่ตั้งใจฟัง
อ่าโทษครับ
อ่ะ ลองทำดูไหม อ่ะ
ได้ครับ
ช่วยๆกันจะได้เสร็จ ลองนี้ก็ได้ อ่ะ ลองจัดดูนะคะ
ครับ
จัดให้ครบทุกโต๊ะเลย เอ้ย ทุกเก้าอี้เลย
อ๋อ
มาแล้วจ้า อ่ะนี่กินเข้าไป ถ้าไม่พอรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
จ้า เออ พี่ชน ฉันขอถามอะไรพี่หน่อยได้ไหม ทำไมพี่ถึงมาทำงานเสิร์ฟเหรอ อืมดูหน้าตาพี่ผิวพรรณพี่อะไรเงี้ยก็ดูดีหมดเลยนะ ดูเหมือนไม่ใช่ลูกชาวบ้านธรรมดาเลยอะ
อ๋อคือพอดีพี่เนี่ยเคยอยู่สุขสบายมาก่อนนะ แม่พี่เนี่ยเปิดบริษัทใหญ่โตเลยนะ แต่พอดีมันเกิดล้มละลายอะ แล้วครอบครัวก็แตกแยก พี่สะใภ้เนี่ยก็มาฮุบสมบัติไปหมดเลยอะผมก็เลยตกงานก็เลยต้องมาหางานทำนี่แหละ
อืม เออ ฉันขอโทษนะจ๊ะที่ถาม เราไปกินข้าวเถอะ
จ้ะ
อ้าว พี่ทำไมกินข้าวเปล่าล่ะ
เออพอดีพี่ไม่เคยกินอาหารเหลือแบบนี้ครับ
ถ้าไม่กิน เดี๋ยวก็อดตาย กินไปฮะนะ สักพักเดี๋ยวก็ชินเองแหละ
ครับ
อาหารของลูกค้าก็เหมือนของที่เรากินนี่แหละ อุ่นนิดอุ่นหน่อยก็ได้แล้ว คนจนอย่างเราอ่ะมันเลือกไม่ได้หรอกพี่ มา เดี๋ยวฉันตักอาหารให้ เออมา วันนี้เรากินอาหารเหลือของเศรษฐี เราก็คิดว่าเราเป็นเศรษฐีแล้วกัน
แพงนะเนี่ยแต่ละจานเนี่ย
เออ เท่าไหร่ล่ะครับ
อันนี้ พันห้า
อร่อยไหมคะ
ก็อร่อยดีนะครับ
<laughs> เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วมันอร่อยมาก
กินเข้าไป
กินเยอะๆนะ
นั่น <laughs>
<laughs>
ทำไมเวลาจ่ายเงินช้าทุกทีเลยพี่
ทุกเดือนนั่นแหละตลอด เวลามารอตังก็รออย่างเงี้ย
นี่เขาเป็นเจ้านายนะอย่าไปนินทาเขาสิ
ไม่ได้ดินทานะเว้ย จริงๆไม่ได้ดินทาเลยอุ้ยมาแล้วเว้ย สวัสดีครับ
อ่ะ คุณกุ๊ก อิทธิชัย อันนี้
คุณครับ
หมื่นสอง
ของผมหมื่นสามไม่ใช่เหรอครับ
หักค่าน้ำปลาที่นายทำแตกไปหนึ่งขวดไงล่ะ
น้ำปลาขวดละพัน
คนต่อไปเชิญค่ะ อ่ะนี่อินเดือนนี้ทำเต็มเดือนได้เยอะนะเนี่ย
ขอบคุณครับ ดีหน่อยเว้ยไม่ได้ทำของแตก
คนต่อไป คิวเลยานี่ ทำไมยังไม่มา
มาแล้วค่ะคุณป้า ขอโทษนะคะที่มาช้า
มาช้ากว่านี้ฉันไม่จ่ายจริงๆด้วยให้ไปรอรับอีกทีเดือนหน้านู่น นี่ของเธออ่ะนี่ของเธอเต็มเดือน
ขอบคุณค่ะ
ไปคิวต่อไป อ่าเด็กใหม่เพิ่งทำงานได้ไม่นานนี่ อ่ะ นี่ของนายพันห้า
ขอบคุณครับ เออ
หักค่าแก้วที่แตกไปหนึ่งใบด้วย เหลือเท่านี้แหละ
พันห้าไม่พอจ่ายค่าห้องเลยนะครับ
เอาไม่เอาล่ะ
เอาครับ
ออกไปได้แล้ว
เออพี่ชน ของพี่ไม่พออ่ะเอาของฉันไปก่อนก็ได้นะ ฉันแบ่งให้สามพัน เอาไปเถอะพี่ เอาไปเช่าห้องอยู่
ไม่เป็นไรหรอกเลยา ถ้าเลยาให้พี่แล้วเนี่ยแล้วเลยาใช้อะไรล่ะ
ไปเถอะ มีเมื่อไหร่ก็ค่อยคืน ฉันพอมีเงินเก็บอยู่นะ
ขอบคุณนะ บุญคุณเนี้ยพี่จะไม่มีวันลืมเลยนะเลยา ผมสัญญานะครับผมจะดูแลคุณ ถ้ามีโอกาส
โถโถโถยายเล ไม่คิดหรอว่าให้ไปแล้วอ่ะจะได้คืนอ่ะ ทำใจดีไม่เข้าท่า ไปออกไปได้ละ
เอ้าพี่ชนยังไม่กลับอีกเหรอเลยาจะกลับแล้วนะ
ครับ
เออพรุ่งนี้อ่ะฉันจะไปโอนเงินให้แม่อาจจะมาสายหน่อยนะ พี่ก็ทำงานกับพี่ทองอินไปก่อนละกัน
ได้ครับ
ฉันไปก่อนนะ
ครับ
นี่เลย พี่รู้นะที่เลเสียใจนะ เป็นเพราะไอ้ชนใช่ไหม
ใช่จ้ะพี่ เขาหายไปเลยนะ เขาหายไปไม่บอกไม่กล่าวเลย เขาใจดำมากพี่
เขาก็มีเหตุผลของเขาแล้วนะ เลทำใจซะเถอะ นี่ก็จะสามทุ่มแล้วเดี๋ยวเลกลับบ้านกับพี่หน่อยนะ เดี๋ยวพี่จะปิดร้านแล้วไป
ค่ะ
นะ
นี่เธอ
ครับ
ทำงานบริการอะตั้งใจทำด้วยนะ อย่าให้ฉันรู้ล่ะว่าอู้งานกันอะ ไม่งั้นอะฉันจะหักเงินเดือนให้มันเหลือสักบาทเดียว
ค่ะผู้จัดการ
ครับผู้จัดการ
ไปทำงานกันได้ละ นี่ในอินแล้วดูตรงเนี้ยให้เรียบร้อยด้วยนะจัดให้มันดีๆหน่อยอย่าให้มันมีคนคนนี้
ครับ ครับ
อุ้ยสวัสดีค่ะคุณลูกค้า ไม่ทราบว่ามากี่ท่านคะได้จองโต๊ะไว้หรือยังเอ่ย
ผมไม่ได้จะมาทานอาหารหรอกนะครับ ผมจะมาขอคนแต่งงานครับ
คนแต่งงาน ฉันหรือเปล่านะ
พี่ชน พี่ชน พี่ชนจริงๆด้วย
ใช่ครับผมชน วันนี้ผมขอมาทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับคุณ
พี่ชนหายไปไหนมา ฉันนึกว่าพี่จะลืมเด็กเสิร์ฟคนนี้ไปแล้ว
จะลืมได้ยังไงนะครับ ผมเนี่ยคิดถึงคุณตลอดเวลาเลยนะ
คิดถึงฉันแล้วพี่หายไปไหนมา
เชิญครับคุณหญิงทางนี้ครับ
อ๋อ สวัสดีครับคุณลูกค้าต้องขอโทษด้วยนะครับคือร้านเราปิดแล้วนะครับ
อ๋อ ฉันไม่ได้มาทานอาหารค่ะ ฉันแวะมาดูร้านค่ะ
มาดูร้าน
นี่น้อง น้องไม่รู้เหรอ นี่คุณเมโลดี เจ้าของร้านอาหารที่นี่ ประธานบริษัทใหญ่เลยนะ
ประธานบริษัทเหรอครับ
ใช่ แสดงว่าน้องเพิ่งมาทำงานใหม่ละสิท่าเลยไม่รู้อ่ะ
ใช่ครับต้องขอโทษด้วยนะครับสวัสดีครับท่านประธาน
นี่คนขับรถ เดี๋ยวช่วยไปหยิบกระเป๋าถือในห้องทำงานมาให้ฉันหน่อยสิ เดี๋ยวฉันขอคุยกับน้องก็แป๊บนึง
อ๋อ ได้ครับ
แล้วนี่ทำไมถึงยังไม่กลับบ้านน่ะ ดึกแล้ว
อ๋อพอดีวันนี้มีงานเลี้ยงครับแล้วลูกค้าก็เยอะด้วยครับก็เลยทำความสะอาดนานหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวว่ากลับแล้ว
อ๋อ พอดีฉันน่ะดูกล้องวงจรปิด เห็นไฟที่ร้านยังไม่ปิด ฉันก็เลยแวะเข้ามาดูจ้ะ
อ๋อเหรอครับ
แต่ว่าที่ร้านปิดดึกๆ เปิดไฟดึกๆทุกวันเนี่ย เป็นเพราะเธอใช่ไหม
อ๋อใช่ครับช่วงนี้ลูกค้าเยอะหน่อยนะครับก็เลยทำความสะอาดอีกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวกลับนะครับ
ที่เธอก็เป็นคนขยันดีนะ มีความรับผิดชอบสูง
ขอบคุณครับ
อืม พอดีพรุ่งนี้เช้าน่ะ ฉันต้องไปเวียดนาม ไปดูร้านอาหารที่ฉันขยายสาขาไว้ ที่นั่นน่ะ ฉันยังขาดคนดูแลอยู่นะ เธออยากจะไปดูแลให้ฉันหน่อยไหม เงินเดือนมากกว่านี้นะ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้นะครับ ผมเนี่ยกลัวว่าคุณจะมีแฟนไปแล้ว
ฉันก็เป็นแค่เด็กเสิร์ฟ ใครจะมาเอาเด็กเสิร์ฟอย่างฉันไปเป็นแฟนล่ะ
ก็ผมนี่ไงครับ แต่งงานกับผมนะครับ
เอาล
นะครับ
ค่ะ
คุณชนครับ นิ้วนางนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับใส่เลยครับ คุณปลาครับ ไม่ดีใจกับน้องผมหน่อยเหรอครับ
จะดีใจได้ยังไงล่ะ ฉันแก่ขนาดนี้แล้ว ฉันยังไม่มีแฟนเลยอะ
อุ๊ย พอดีเลยครับผม ผมก็ไม่มีอะครับ แต่ว่าผมไม่มีแหวน ผมมีแต่ หัวใจ
โอ๊ยฉันยอมอยู่เป็นโสดดีกว่า